ใจหาย ใครจะคิดว่าการเดินทางไปสักการะพระบรมศพจะต้องเจอกับความวุ่นวายในการเดินทางแต่ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป กรมรางได้เตรียมพร้อมอย่างเต็มที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้ทุกคนที่จะเดินทางไปสักการะพระบรมศพสมเด็จพระพันปีหลวงณพระบรมมหาราชวังตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไปมาดูกันว่าเขาเตรียมอะไรไว้บ้าง ก่อนอื่นขอย้อนความสักเล็กน้อย หลังจากเสร็จสิ้นพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ครบ 15 วันสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทสำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 ถึง 21 นาฬิกาทำให้คาดการณ์ว่าจะมีประชาชนจากทั่วประเทศเดินทางมาเป็นจำนวนมาก ทีนี้แล้วสถานีไหนใกล้พระบรมมหาราชวังที่สุดคำตอบคือสถานี MRT สนามไชยนั่นเอง กรมการขนส่งทางรางขอรอนำโดยท่านอธิบดีนายพิเชษฐ์คุณธรรมรักษ์ได้ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมของสถานี MRT สนามไชย BS31 ซึ่งเป็นสถานีของรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมราชมงคล สายสีน้ำเงิน เพื่อให้มั่นใจว่าระบบและการให้บริการต่างๆจะพร้อมรองรับประชาชนที่จะเดินทางมาสักการะพระบรมศพ วิธีการเดินทางที่สะดวกที่สุด ออกจากสถานี MRT สนามไชยทางออก1พิพิธภัณฑ์สยาม เดินไปขึ้นรถ shuttle bus ฟรีที่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ขสมก.จัดเตรียมไว้ให้บริเวณประตูพิพิธภัณฑ์สยาม รถ shuttle bus จะวิ่งวนสถานีรถไฟฟ้าสนามไชย สนามหลวง สถานีรถไฟฟ้าสนามไชย รถจะออกทุกๆ 10 นาทีในช่วงเวลา 8 ถึง 11 นาฬิกาและช่วงเย็น ถึง 20 นาฬิกาหรืออาจจะถี่กว่านั้น ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้โดยสาร ภายในสถานี MRT จะมีป้ายบอกทางและมีเจ้าหน้าที่ขสมก.คอยอำนวยความสะดวกบริเวณทางออกหนึ่ง แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ กรมรางไม่ได้มองข้ามเรื่องความหนาแน่นของผู้โดยสารหากพบว่ามีผู้ใช้บริการรถไฟฟ้ามากเป็นพิเศษ จะมีการพิจารณาเพิ่มความถี่ในการให้บริการหรืออาจจะมีการเพิ่มขบวนรถไฟฟ้าเสริม เพื่อให้ทุกคนเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้กรมรางยังได้ประสานงานกับผู้ให้บริการรถไฟฟ้าทุกสาย ให้เฝ้าติดตามสถานการณ์ผ่านกล้องวงจรปิด CCTV อย่างใกล้ชิด หากพบว่าสถานีใดมีผู้โดยสารหนาแน่น ก็จะมีการปรับแผนการเดินรถให้เหมาะสม และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป กรมรางยังได้เน้นย้ำให้สถานีที่เป็นจุดเชื่อมต่อกับรถ shuttle bus ของขสมก.เพิ่มป้ายแนะนำเส้นทางให้ชัดเจน เพื่อให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางไปยังจุดขึ้นรถ shuttle bus ได้อย่างง่ายดาย เพื่อให้การเดินทางราบรื่นที่สุด สถานีจะเพิ่มเจ้าหน้าที่เพื่อจำหน่ายบัตรโดยสาร มีการพิจารณาเพิ่มเครื่องแท็บเล็ตเพื่อรองรับการสแกน QR Code สำหรับผู้ที่ใช้โครงการคนละครึ่ง plus ในการซื้อบัตรโดยสาร หากมีผู้โดยสารหนาแน่นมากจะมีการจัดลำดับการเข้าใช้บริการ Group Release เพื่อควบคุมปริมาณผู้โดยสารไม่ให้เกิดความแออัดทั้งบริเวณชานชาลาและในขบวนรถไฟฟ้า ท่านอธิบดีพิเชษฐ์ยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ ได้มอบนโยบายให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเตรียมระบบขนส่งสาธารณะให้พร้อมทั้งรถโดยสารประจำทาง รถโดยสารไม่ประจำทาง หมวด 30 เรือและสถานที่จอดรถส่วนบุคคล รวมถึงจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ข่าวดี ขสมก.ได้จัดรถ shuttle bus ฟรีจำนวน 14 เส้นทาง M1 M14 ให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 ถึง 20 นาฬิกาหรือจนกว่าประชาชนจะออกจากพื้นที่สนามหลวงหมด โดยมีเส้นทางที่เชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้าดังนี้ M1 รถไฟฟ้าสถานีท่าพระทางออก 1 สนามหลวง M2 รถไฟฟ้าสถานีสนามไชย ทางออก 1 สนามหลวง M3 รถไฟฟ้าสถานีสามยอด ทางออก 3 สนามหลวง M4 รถไฟฟ้าสถานีสยาม ทางออก 6 สนามหลวง M5 รถไฟฟ้าสถานีวงเวียนใหญ่ ทางออก 1 สนามหลวง และมีเส้นทาง shuttle bus ใกล้สถานีรถไฟฟ้าอีก 3 เส้นทาง M7 อนุสาวรีย์ชัย ฝั่งพญาไท ใกล้สถานีรถไฟฟ้า BTS อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิทางออก 4 สนามหลวง M8 สถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์บริเวณประตู 10 ใกล้สถานีรถไฟฟ้าบางซื่อทางออก 1 สนามหลวง M10 สถานีกรุงเทพหัวลำโพง ใกล้สถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพงทางออก 2 สนามหลวง สำหรับใครที่เดินทางด้วยรถไฟทางไกล กรมรางได้ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมที่สถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์แล้ว การรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท.จะเพิ่มตู้โดยสาร 1-2 ตู้ในขบวนรถปกติ และจะพิจารณาเพิ่มตู้โดยสารในขบวนที่มีผู้โดยสารหนาแน่นเป็นพิเศษ นอกจากนี้ยังมีรถ shuttle bus ฟรีให้บริการที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพง และสถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์รวมถึงให้บริการที่จอดรถฟรีที่สถานีทั้งสองแห่ง ตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไปจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง คำถามชวนคิด คุณคิดว่ามาตรการที่กรมรางและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เตรียมไว้นี้เพียงพอต่อการรองรับประชาชน ที่จะเดินทางมาสักการะพระบรมศพหรือไม่ มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอะไรบ้าง เพื่อให้การเดินทางของทุกคนเป็นไปอย่างราบรื่น และสะดวกสบายที่สุด ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย